เอาล่ะหลานย่าฟันหนูจะได้ขึ้นไวๆนะลูกนะ เรามาเจาะเหงือกกันนะลูกนะ
แม่คะแม่แม่หยุดนะคะ แม่ แม่ทำอะไรคะเนี่ยแม่จะเอาของแบบนี้ไปเจาะเหงือกลูกมายไม่ได้นะคะแล้วการที่แม่บอกว่าเจาะเหงือกแล้วจะทำให้ฟันงอกขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะคะแม่ จริงๆมันจะทำให้ลูกมายติดเชื้อโรคอีกนะคะ
อะไรของแกนี่ไม้ตอนที่ฉันเลี้ยงผัวแกฉันก็ทำแบบนี้ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ได้ค่ะแม่แม่จะมาเลี้ยงลูกมายด้วยวิธีการผิดๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ
นี่พอเลย เลิกทะเลาะกันได้แล้ว แม่ลูกผมมาเลยนะ มามาพ่อมาลูก
อืม
แม่ แม่ทำอะไรคะนั่นน่ะ แม่คะแม่จะเช็คอุณหภูมิของนมด้วยการกินแบบนี้ไม่ได้นะคะแบบนั้นน่ะมันจะติดเชื้อโรคนะคะแม่
อะไรของแกเนี่ยไมค์ถ้าแกโทรมาบ่นแบบนี้แล้วก็ฉันไม่คุยด้วยนะทำไมฉันเลี้ยงผัวแกมาก็เป็นแบบเนี้ยไม่เห็นเป็นอะไรเลยแค่นี้แหละ
แม่แม่คะ โอ๊ยตายเหอะ พี่ป๊อป พี่ป๊อปตอนเนี้ยพี่จะเลิกงานแล้วใช่ไหมพี่รีบกลับบ้านด่วนเลยนะรีบไปหาแม่เดี๋ยวนี้เลยอะแม่เลี้ยงลูกแบบนั้นอีกแล้วอะทำไมเขาถึงไม่เคยฟังมายเลยอะ
ไม่เป็นไรนะมายมายไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวพี่กำลังกลับพอดีเลย
โอเคค่ะ โอ๊ย
ชอบเสียงนี้เหรอคะ
แม่ แม่ทำอะไรคะนั่นน่ะแม่เอาเอกสารของมายมาเล่นกับหลานงั้นเหรอคะเอกสารพวกนี้มายยังต้องใช้อยู่นะคะแล้ว แม่รื้อออกมาเยอะแยะเลยขนาดนี้
โอ้ยมายเด็กมันก็คือเด็กนะมันจะรู้เรื่องอะไรแล้วอีกอย่างฉันจะรู้ได้ไงว่าเอกสารนี่ใช้หรือไม่ใช้อ่ะ
แม่คะแต่แม่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะแม่ก็ต้องรู้สิคะว่าอะไรควรหรือไม่ควร อีกอย่างไอ้ของพวกนี้มันไม่ได้ช่วยส่งเสริมพัฒนาการเด็กเลยนะคะไม่ซื้อของเล่นไว้ให้ลูกไม้ต้องเยอะทำไมแม่ไม่เอาของเล่นพวกนั้นให้น้องเล่นล่ะคะ
น้องดาดูแม่มายสิลูกใจดำขนาดไหนตัวเล็กแค่เนี้ยจะมาบังคับซะแล้ว
ไม่โทษทีพอดีรถเสีย แม่ผมว่าแม่เอาลูกมาให้ผมดีกว่านะครับ แม่จะได้พักผ่อนไง มา ไม่เป็นไรนะลูก
ว่าไงคะไม่ได้เจอกันตั้งนาน แม่คะ นี่ มายไปทำงานต่างประเทศมาอาทิตย์หนึ่งแต่ทำไม สีหน้าของน้องดาดูแปลกๆไปอะคะแม่แล้วมายก็ มายว่าลูกมายตัวเล็กลงด้วยนะคะนี่ แม่ให้ลูกมายได้กินอาหารเสริมที่มายซื้อไว้ให้บ้างไหมคะหรือว่าให้กินแต่นมอย่างเดียว
อาหารเสริมอะไรเนื้อสัตว์บดต่างหากที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายอ่ะเพราะมันมีโปรตีนสูงแกไม่รู้อะไรหลานฉันจะได้โตไวๆไง
อะไรนะคะเนื้อสัตว์บดอย่างนั้นเหรอคะแม่ แม่คะลูกไม้เพิ่งสี่เดือนเองนะคือ ลูกไม้ย่อยเนื้อสัตว์ไม่ได้นะคะเนื้อสัตว์มันย่อยยากเกินไปสำหรับเด็กอะ แบบนี้อะน้องดาอาจจะเป็นอันตรายก็ได้เลยนะคะแม่
โอ้ยไร้สาระน่ะหมายเอาจริงๆนะฉันคิดว่าแกต่อต้านฉันมากกว่านะทำอะไรก็ไม่ถูกใจอ่ะ
นี่แม่แม่หัดฟังมายเขาบ้างได้ไหมอ่ะ มายพี่ว่าเราพาลูกไปโรงพยาบาลเถอะก่อนที่ลูกจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้
ไปพี่
อ๋อป๊อปหลานยายเป็นไรใช่ไหมลูก
เป็นครับ
แม่คะ แม่รู้ไหมคะ ถ้าเกิดมายกับพี่ป๊อปพาน้องดาไปโรงพยาบาลช้ากว่านี้เนี่ยน้องดาอาจจะเป็นลำไส้อักเสบหรือเป็นโรคกระเพาะไปยันตอนโตเลยนะคะ แม่ เด็กสี่เดือนเนี่ยไม่สามารถย่อยเนื้อสัตว์ได้นะคะ โชคดีนะคะที่แม่ให้น้องกินไปไม่เยอะอะ
ไม่แม่ขอโทษนะลูกแม่เข้าใจผิดจริงๆหนู
เห็นไหมแม่ ผมบอกแม่แล้วว่าให้ฟังมายเขาบ้างอะหรือไม่แม่ก็ควรหาความรู้แบบใหม่ได้แล้วเพราะการเลี้ยงลูกแบบเก่าเนี่ยมันไม่ได้ดีเลยนะคะแม่
แม่อย่าคิดว่าเด็กเนี่ยเขาจะมีร่างกายเหมือนผู้ใหญ่นะคะ ร่างกายเขายังไม่สมบูรณ์ เราต้องเลี้ยงเขาดูแลเขาไปตามพัฒนาการของเขา ให้เขาได้โตตามวัยของเขานะคะแม่
ไม่แม่รู้แล้วลูกแม่เข้าใจผิดเองอะแล้วตอนที่พ่อแกไม่อยู่อะแม่เข้าไปอ่านหนังสือแล้วนะ แล้วที่มายพูดอะมันก็ถูกหมดเลยลูก แม่เข้าใจผิดเองอะเอาเป็นว่าต่อไปน่ะแม่จะเชื่อฟังมายนะ
แม่ ผมรู้นะว่าแม่หวังดีอ่ะแม่เลยมาอยู่กับพวกผม แต่การที่แม่ทำแบบเนี้ย มันทำให้ลูกผมเป็นอันตรายนะแม่ คราวหน้าถ้าแม่อยากดูแลลูกผมจริงๆเนี่ย แม่ก็ต้องฟังมายบ้างแต่ถ้าแม่ไม่ยอมเปลี่ยนเนี่ยผมก็ต้องให้มายพักงานมาดูแลลูกจนกว่าลูกผมจะเข้าโรงเรียนได้แบบเนี้ย
ไม่เอาไม่เอาป๊อปแม่เข้าใจแล้วไงลูก
แม่คะ มายขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะที่มาช่วยมายเลี้ยงลูก มายดีใจมากจริงๆค่ะที่แม่บอกว่าแม่จะมาช่วย แต่หลังจากนี้แม่ช่วยฟังพวกเราสองคนแล้วก็ช่วยกันเลี้ยงหลานนะคะ
จ้าลูกมามาโอ้หลานย่าหาย่าลูกมาโอ้ย ย่าขอโทษนะลูกนะโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา